7 ตัวเลขลับที่จะทำให้ไม่พลาดในการตอบคำถามเรื่องวันที่ในแต่ละเดือน ถ้าใครอยากรู้ว่า 7 ตัวเลขลับนั้นคือตัวเลขอะไรบ้าง ลองไปฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ เคยไหมคะว่า มีคนมาถามเราว่า What date is today? What date is today? ถ้าเราตอบว่า It's October 1 เราไม่สามารถใช้ตัวเลขนับ one two three มาตอบเกี่ยวกับเรื่องวันที่ได้นะคะ เราจะต้องใช้ตัวเลขที่เป็นลำดับที่ หรือเราเรียกว่า ordinal numbers นะคะ มาตอบเกี่ยวกับเรื่องวันที่นั่นเอง ส่วนตัวเลขนับเราเรียกว่า cardinal numbers นะคะ คือ one two three คราวนี้ 7 ตัวเลขลับนั้นคือตัวเลขอะไร มันคือตัวเลขที่เป็นข้อยกเว้น เวลาที่เราจะต้องสะกดคำเหล่านี้ที่เป็นวันที่ มันจะแตกต่างเยอะมากเลยค่ะ จากตัวเลขที่เป็น cardinal numbers หรือตัวเลขนับนั่นเองนะคะ ลองไปฟังกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรก first one second two third three fifth five ninth nine สังเกตไหมคะ เวลาสะกดไม่มี e ค่ะ ถัดมานะคะ 12th เปลี่ยน ve ให้เป็น f ค่ะ และตัวสุดท้าย 20th เปลี่ยน y เป็น ie แล้วค่อยเติม th นะคะ เด็กๆ ลองตอบมาในคอมเมนต์ได้ไหมคะว่า แล้วถ้าวันที่ 30 ล่ะ เราจะตอบว่าอะไรเอ่ย ง่ายๆ เท่านี้ ยิ่งสังเกต ยิ่งได้ ยิ่งใช้ ยิ่งเก่งขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ